สวัสดีค่ะ วันนี้มีพี่ FC มา
เข้ามาข้างในเลย
เลี้ยงข้าวนะคะ เป็นข้าวคลุกกะปิพี่ๆจาก กรุงเทพนะคะ
โหติดกำแพงเลย
ติดกำแพงค่ะ
มืดไหม
มันไม่มืดแต่มันติดกำแพงครับ
เปิดไฟได้ไหมเปิดไฟได้สว่างพอดีวันนี้ พี่ FC นะคะ ได้รวมตัวกันเอาข้าวคลุกกะปินะคะ จากที่กรุงเทพส่งมาให้ที่บ้านหมอปลา แล้วก็มาให้น้องๆที่นี่ โดยมีพี่สาวหล่อแต่พี่สาวหล่อแล้วก็ทุกคนมาให้กำลังใจที่นี่ ให้กับน้องๆทุกคนที่นี่นะคะ ก็เลยต้องมีการพวกเราพี่เอ๋อยู่ไหนคะพี่เอ๋ต้นเสียงดิฉันอยู่ไหน พี่เอ๋
ครับ
โอเค เราต้องทำยังไงเขาคะ1 2 3
ขอบคุณครับ
อีกรอบหนึ่งนะคะ1 2 3
ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกคนที่เมตตา และขอบคุณทีมงานที่เป็นตัวแทนเอามาให้เราในวันนี้นะคะสำหรับข้าวคลุกกะปิเป็นร้อยๆกล่อง ปกติกล่องหนึ่ง79 บาท ขอบคุณ FC ที่เมตตาพวกเรามากขอบคุณที่สุดเลย แล้วก็วันนี้ไม่มีอะไรจะบอกค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไลฟ์สดกันแล้วนะคะ เราจะเริ่มไลฟ์สดเย็นนี้นะคะ ทุกคนคอยติดตาม กี่โมงดี สักทุ่มหนึ่งไหมทุ่มหรือทุ่มครึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดกันวันนี้จะมีการไลฟ์สดแล้วก็เราจะโชว์ตัวแอดมินว่ามีใครบ้างนะคะว่าจะเริ่มอะไรที่มันเป็นระเบียบแบบแผนยิ่งขึ้น แล้วก็ให้เพื่อนๆดูกันง่ายขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เมตตาสวัสดีค่ะ1 2 3
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอ